น ไปพูดแบบนี้แล้วมาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ โดยรวมแล้วเนี่ย คนไทยเนี่ยสรุปแล้ว ว่าขืนมีผู้นำแบบเนี้ยตายครับ ประเทศไทยเสี่ยงเสียดินแดน นะ ประเทศไทยเสี่ยงเสียดินแดน ถ้ายังขืนปล่อยให้ผู้นำอย่างนี้ยังนำนำประเทศไปได้ ตอนนี้ถ้ากลับลำทันเนี่ยต้องสั่งโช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  สั่งอะไรที่ให้มันเป็นรูปเป็นธรรมไปที่ ประชาชนอาจจะสงสารอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้นิดหนึ่ง นี่อะไรก็ไม่รู้ยัง ก็ได้ประนามไปก่อนหนึ่งดอกอ่ะก็จะดูดิว่าจะทำอะไรบ้าง อายครับ ไปยอมมันไปหน่อมแนมโอ้ย uncle uncle อยากได้อะไร นะ คนฟังไทยคนไทยฟังแล้วหน้าชาไปหมด หมดหมดหมดคำจะพูดอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรกันต่อไปอีกได้ ผู้นำเราเป็นอย่างนี้ เฮ้ยทำไมไม่เหมือนสมัยพ่อเลยวะ สมัยทักษิณเนี่ย ปิดด่าน จำได้ไหม ที่พวกมันเนี่ยกล่าวหากบสุวรรณันเนี่ยนะ ที่พวกมันเนี่ยกล่าวหากบสุวรรณันเนี่ย อาสวัสดีอาชิต <laughs> จำได้นะจำได้ กล่าวหากบสุวรรณันและเผาสถานทูตไทยอ่ะ ทักษิณประกาศไล่ทูตปิดด่าน เอาเรือรบปิดอ่าวเขมร ส่งเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ส่งเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ไปบุก ลงจอดที่สนามบินกัมพูชา เอาคนไทยกลับมาส่งรถถังส่งอะไรไป โอ้โหตอนนั้นนะนั่งดูแล้วแบบ เออแม่งสุดยอดนี่แหละผู้นำไทย มาวันนี้แม่งมาเจอผู้นำแบบนี้เนี่ย ตายครับตาย Uncle uncle อยากได้อะไร uncle ส้นตีน <laughs> นะ นะ สี่ร้อยสามสิบเออนึกว่า บี ห้าสิบสอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะเปิดด่านให้ uncle ใจเย็นๆสิ เฮ้ยมันใช่เหรอ ใครไม่อายกูอายอ่ะ ใครไม่อายกูอาย มันต้องเอาจริงๆนะมันต้องแยกแยะ นะมันต้องแยกแยะระหว่าง ความสัมพันธ์กับประเทศชาติ ต่อให้เป็นญาติกันมาแบบนี้มันก็ต้องมันก็ต้องคุยกันในระดับประเทศ นะ เฮ้ยมึง ชิดทำไม ชิดเขาไปจีบสาวอยู่ใน TikTok ใครตามชิดไปใน TikTok เลย <laughs> เห็นนอนเป๋กิ๊ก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 ไปแอบดูประจำ นี่นะครับ ใครไม่อายกูอาย นะครับ แทนที่จะ บัญชาการสั่ง หรือหรือเราเป็นผู้หญิงเราสั่งไม่ได้เราก็ ประนามในฐานะนายกรัฐมนตรี <coughs> ขอประนามประเทศกัมพูชา ที่เข้ามาลุกล้ำแผ่นดินไทย ที่เข้ามาลุกล้ำแผ่นดินไทย เข้าใจองค์หญิง ไม่ไม่เข้าใจหรอกคุณคุณนุนี เรื่องแบบนี้มันเข้าใจอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าอ่อนดอย ถ้านุ่มนิ่ม ถ้าไร้ประสบการณ์แบบนี้ เอามาเป็นผู้นำเราจะพาเราตายจะพาเราเสียดินแดน ผมบอกเลยคนไทยเรื่องนี้คนไทยแม่งไม่ยอมหรอก ผมบอกเลยนะคอยดูดิ อยู่ไม่ได้หรอกเชื่อผมดิ ตอนนี้ เมื่อวานผมก็พูดไว้ใช่ไหม คอยดูเห็บหมัดหมากระโดดหนี หมากำลังจะตายเห็นไหม ผมพูดยังไม่ขาดคำเลยตกกลางคืน พรรคภูมิใจไทยกูไปแล้ว bye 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 เพื่อไทย วันนี้ยังไม่รู้จะมีอีกกี่พรรค หลายคนกำลังตึกตองและไต่ตองอยู่ ซึ่งตอนนี้โอเคก็ออกมาแก้สถานการณ์แต่คนไทยไม่ยอมแล้ว ผมก็คงจะไม่ไปทำอะไรหรอกแต่ก็คงจะได้คิดเหมือนกันว่าเอ้ย แม่ง ก็คิดน่ะ ถ้ามีผู้นำแบบนี้พวกเราแม่งจะเสียดินแดนหรือเปล่าวะ ถ้ามีผู้นำแบบนี้พวกเราแม่งจะตายพาพวกเราไปตายหรือเปล่าวะพาลัดนาวาเรือพวกเราไปล่มหรือเปล่าวะ ก็ยังดีนะที่ประเทศไทยยังมีทหาร อย่างน้อยอ่ะทหารเขาก็ทำหน้าที่เขาได้ดีนะ แล้วก็เข็ดกับผู้นำที่ เขาเรียกไร้วุฒิภาวะ อันนี้บอกเลยเข็ด เลือกตั้งข้างหน้าผมก็ไม่เอาแล้ว ไอ้ทงไอ้เทงอะไรผมก็ไม่เอา <laughs> ผมเดี๋ยวผมผมก็ยังไม่รู้ว่าใครหรอกแต่ว่า ก็คงต้อง แต่ผมก็ต้องมีส่วนอ่ะผมพูดแน่นอนเรื่อง ถ้าเลือกตั้งข้างหน้าผมขึ้นมาถ้าผมผมเชียร์ใครผมจะขึ้นมาพูดแหละ แต่ตอนนี้คิดไม่ออกแล้วตอนแรกในใจก็มีพรรคส้มอยู่เหมือนกัน แต่พอมาเจอเด็กเด็กไม่มีวุฒิภาวะมาบริหารประเทศแบบนี้ตาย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 อย่างเดียวไม่ใช่ตายธรรมดาตายหงตายห่าเลย ผมพูดถูกไหมล่ะ นะครับ ปล่อยให้มันดีใจไป นะ โอ้ยผมไม่เลือกแล้วผมนี่แหละเลือกพรรคพรรคเพื่อไทยเหมือนกันเมื่อคราวที่แล้ว ก็ก็คิดว่าทีแรกคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมาเป็น คุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจ เออเขาเป็นผู้ใหญ่มี มีวุฒิภาวะ นะครับมีวุฒิภาวะ ก็คิดว่าเขามาเป็นเนี่ยก็จะดีนะฮะก็อย่างน้อยเขาเป็นนักธุรกิจนะ แล้วไปมาก็มาอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วก็เอาเด็กมาบริหาร ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ชีวิตพวกเราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะตอนนี้ ก็ก็เรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับนะ อันนั้นก็พูดไปอันนั้นเราไม่เกี่ยวหรอกนะ เออ ก็จะรอดูท่าทีนะครับ ผมก็ไม่ได้สนับสนุนหรืออะไรหรอกแต่ก็จะรอดูท่าทีเหมือนกันว่า จะสามารถกลับลำทันไหม การกลับลำทันเนี่ยหรือการที่จะทำตอนนี้จะเรียกคะแนนนิยมคนคะแนนนิยมกลับมาได้เนี่ย นะครับจะต้อง จะต้อง มีคำสั่งชัดเจนจัดการเกี่ยวกับเขมร ไม่รู้ผมไม่รู้นะต้องมีมาตรการ นะ ต้องมีมาตรการ นะครับคำสั่ง หนึ่ง ตัดเน็ตตัดการส่งน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่ กดดันมันบ้าง ประนามประนามให้มันชัดเจน วันนี้ก็ได้ข่าวประนามอยู่แต่ผมไม่หาฟังยังไม่เจอนะ ได้ข่าวว่าพูดประนามอยู่ประนามเขมรอยู่วันนี้ประนาม ประนามฮุนเซนคือเราต้องมีการโต้ตอบ คือนายกน่ะต้องโต้ตอบต้องโต้ตอบมันบ้างเรียกคะแนนนิยมบางทีมันบางทีเนี่ย คนไทยอาจจะใจอาจจะนะอาจจะใจอ่อนให้ นะอาจจะใจอ่อนให้ แต่ถ้ายังหน่อมแนมหน่อมแนมอ่ะเอาเหอะ ไม่เกินเสาร์หน้าผมบอกเลยเสาร์หน้าเนี่ยเขานัดกันเป็นแสนนะครับ ตอนนี้นะเขาเรียกระดมพลคนเป็นแสนไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไม่แน่เนี่ยอาจจะเจอกันนะครับเสาร์เสาร์ถัดไปเนี่ย เขาจะเรียกคนให้เกินสองแสนห้านะครับก็ ก็รอดูแล้วกันว่าจะได้ไหม นัดระดมพลไปไล่นายก ผมก็อาจจะไปแบบไปไลฟ์สดให้พี่ๆ เอฟ ซี ดู ถ้าต้องไปนะต้องดูก่อนว่า ฝนตกอะไรก็ไม่ไหวผมคือผมอายุเยอะแล้วไงเดินมากๆมันก็เหนื่อย <laughs> ยังนึกอยู่เอารถไปจอดที่ไหนขี่มอเตอร์ไซค์ไป <laughs> ไกลเหมือนกันนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่ สวัสดีคุณน้อยๆนะครับ แต่จะอยู่ถึงเสาร์หน้าหรือเปล่า ตอนนี้ นะ วุฒิสภา ก็ออกมาไล่แล้ว ออกมาทำหนังสือยื่นแล้วนะ ยื่นหนังสือมีคนไปแจ้งความ เยอะครับ มรสุมยังอีกเยอะสำหรับนายกนะ เป็นผมผมไม่อยู่หรอก จริงๆนะ ระวังเป็นลมแดด จริงๆนะ ผมจะเล่าอะไรฟัง ผมนะถ้ารวยมีเงินแบบเนี้ย ผมไม่มาเป็นหรอกนายก กี่คนกี่คนที่มาน่ะ จบไม่สวยสักคนหนึ่ง <laughs> ยิ่งตระกูลนี้ด้วยนะ ตระกูลชินวัตรเนี่ย ไม่มีใครจบสวยสักคนเลย สี่สามสี่คนที่มาเป็นนายกเนี่ย จบไม่สวยสักคนหนึ่ง เป็นผมมีเงินผมไม่มาหรอก ผมไม่เป็นหรอก ใช้ชีวิตแบบคนมีเงิน